เละ
อ่า
อ่าลงไม่ธรรมดาลงก่อนแล้วก็อาจจะเละ
อ่า
อ่าแต่ตอนนั้นตลาดอยู่สักพันหก
พันเท่าไหร่ทีน่า
พันหกร้อยสามสิบป่ะคะพี่ กลับเข้ามาคุยกันต่อนะคะ วันนี้มาเจอกันคุยเรื่องลงทุนกับคนคุ้นเคยนะคะ อยู่กับพี่นาวแล้วก็ทีน่าเหมือนเดิมเลยค่ะ ที่เพิ่มเติมคือสุดยอดนักลงทุนที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกับเราอีกหนึ่งท่านวันนี้นะคะ
อืม
พี่นาวนั่นก็คือพี่หมอวินรัชยุทธจีรพรประภาอยู่กับเราตรงนี้แล้วพี่หมอสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานสบายดีนะคะ
เราคุยแต่เซียนรุ่นใหญ่เนอะ
ใช่นี่นี่ก็ใหญ่
อ่ะใหญ่ไหม
อ่ารุ่นใหญ่เหมือนกัน <laughs>
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ไม่ใช่ นี่ก็รุ่นใหญ่พอร์ตใหญ่เหมือนกัน
คือ คือนี้เขา เขาดังมาจากที่เป็นศิษย์ก้นกุฏิของเสี่ยป๋อง
อ่า
แล้วก็เป็นเซียนเทคนิคอลแล้วก็พี่ไปอ่านประวัติมาเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนแบบหลักร้อยล้าน
ค่ะ อืม อ่า
แต่ใช้เทคนิคอลเนี่ยทำกำไรได้สี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์
โห
โอ้ยอย่า
จริงป่ะคะ
อืม
อย่าอย่า
ขนาดนั้น
เขา
ไปอย่า
เลยป่ะคะ
ดังมากจากตรงนั้น
อย่าไปอย่าไปนั่นมากครับ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันไปแล้วเราค่อยๆแงะออกมาว่าพี่หมอวินมีกลยุทธ์อะไรกันบ้างดีกว่าค่ะพี่เนา
ใช่
แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นอยากให้พี่หมอวินเล่าให้ฟังก่อนละกันเพราะว่าเสี่ยป๋องเนี่ยต้นแบบพี่หมอวินมาละรอบแรกบอกว่าโหปีที่แล้วอ่วมเลยอ่วมถ้าใครใช้เทคนิคเป็นหลักเนี่ยโดนหลอกมือเป็นประวิงเลย
แต่ก็ยังโอเคกว่าของตลาดหลักทรัพย์พูดง่ายๆก็คือดีกว่า benchmark อ่าดีกว่า benchmark
แต่ อ่า ก็ยังชนะตลาดใช่ไหมคะพี่หมอวินล่ะคะพอร์ตเป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมา
ที่แล้วเป็นไงคะ
ก็ก็อย่างที่เคยมาให้สัมภาษณ์พี่เนาครับ
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์สองวันก่อนที่จะปิดไป
ใน สัมภาษณ์เป็นเทปสุดท้าย
<laughs> แล้วสุดท้าย
ของ Hard Topic
ได้รับเกียรตินี้มากเลยนะเป็นเกียรติสูงสุด
สัมภาษณ์วันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายน
วันนั้นก็ไม่เห็นวันนั้นทำไมไม่บอกว่าแล้วว่าเป็นเทปสุดท้าย
และยี่สิบแปดก็หายไป
วันนั้นก็บอกผมก็ตอนนั้นก็บอกไปแล้วว่าตลาดพี่เนาถามว่าตลาดจะเป็นยังไงผมบอกว่าเฮ้ยตลาดมีโอกาส
ใช่ เละ
เละ
อ่า
อ่าลงไม่ธรรมดาลงก่อนแล้วก็อาจจะเละ
อ่า
อ่าแต่ตอนนั้นตลาดอยู่สักพันหก
พันเท่าไหร่ทีน่า
พันหกร้อยสามสิบป่ะคะพี่
อ่า
อ่า
นี่ช่วงพฤศจิถูกป่ะ
ด้วยระบบอัจฉริยะของสต็อกเรดาร์
ใช่นี่นี่ใช่ไหมประมาณนี้เลยยี่นี่นี่นี่วันนี้วันปิด
วันที่ ยี่สิบหก ที่เราสัมภาษณ์กัน
ยี่สิบหกขอถอยสองอัน
ไม่ใช่วันปิดเอาวันที่ ยี่สิบหก
เอารอรอรอโอเคโอเคนี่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 พันหกร้อยสามสิบจุดพอดี
อ่าตอนนั้นเราที่เราสัมภาษณ์กันพันหกสามสิบ
ใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วหมอวินก็บอกว่าเละจะเละอีก
พี่
ใช่ก็ทำให้พี่เนาเดือดร้อนเลยครับ
แล้วก็เละจริงๆนะตลาดหุ้นหล่นลงไปอีกรอบหนึ่ง
เลย เออ ใช่คือมันขึ้นต่อได้อีกนิดหน่อย
เออ
แต่ไม่ผ่านไฮเดิม ถูกต้องไหมคะ
ใช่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 
ถ้าดูจากภาพตรงนี้เนาะหลังจากนั้นก็ลงไปเจอโลโลรอบใหม่เลย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด
ครับ
อืม
ช่วงปลายปีพอดี
เป็นไปดั่งคำ
ครับ
อืม
ทำนายของหมอวิน
มัน ไม่ไม่ไม่ก็ตลาดมันก็เป็นไปตามนั้น
เออ ต้องถามว่าตอนนั้นพี่หมอวินเห็นความผิดปกติอะไรของตลาดที่คิดว่ามันไม่น่าจะไปต่อได้คะ
คือเทรนด์ของตลาดตอนนั้นน่ะมันอยู่ในช่วงปรับฐานอยู่แล้วก็หุ้นในแต่ละตัวตอนนั้นเนี่ยที่ในแต่ละ
อืม อืม
sector เนี่ยมันก็อยู่ในช่วงที่ยังหาจุด bottom ไม่ไม่เจอ
อืม
แล้วเราก็มองว่าเอ้ยตอนนั้นแหละมันก็มันก็ยังมีโอกาส
อืม
ความเสี่ยงที่มันมากกว่า
อือหือ
อืม
ที่มันจะ ขึ้น
อืม
นะครับนั้นก็เลยบอกว่าเอ้ยโอกาสที่มันจะลงอ่ะมันก็ลงแหละเพียงแต่ว่าจะลงเยอะมากน้อยแค่ไหนตรงนี้เราก็ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถึงตอนนั้นปุ๊บอีกสองวันนะ Money Channel ปิดไปก่อน
<laughs> อ่ะเราอยู่
<laughs> ก็เลยไม่ได้บอกว่าเป็นยังไง
อ่ะ
อืมค่ะอันนั้นก็ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะอ่ะไหนๆก็มา
งั้น ใช่ใช่
Money Chat ละ
มันก็กลับมาแล้วมันก็กลับมาแล้วมันก็ลงไปโลจริงๆที่ประมาณ
ต่อเนื่อง ใช
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ
่
เนาะเอาตัวเลขกลมๆแล้วมันก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นมาโดยเฉพาะช่วงต้นปีนี่มันเหมือนแบบลืมเรื่องเจ็บปวดไปเลยนะ
ครับ ผมว่า
เผลอๆก็วิ่งมา
แต่อย่างที่ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นบอกนะครับว่ามันมีหุ้น
แบบนี้
Growth Stock
ค่ะ
อืม
ในหลายตัวที่ที่บอกว่ามันมันจบนะ
อืม
แล้วมันก็ลงมาในช่วงนั้นนะเยอะ
อืม
มันก็สุดท้ายมันก็อย่างที่บอกว่ามันก็จบอะเรื่องหุ้นที่มัน
อืม
growth stock ที่มันในคือ growth จริงหรือเปล่าไม่รู้สุดท้ายมันก็มันก็ไม่ได้เติบโตอย่างที่
คืออันนั้นเป็นปัจจัยสำคัญเป็นพระเอก
มันอย่างที่บอกว่าสุดท้ายเนี่ย
ที่มันยังทำให้มีกิจการ
มันก็กลับมาสู่ fundamental ที่เราดู
อืม
ว่าเอ่อสิ่งที่นักลงทุนคาดหวังว่ามันจะเติบโตโตโตกว่านี้ปีนี้โตสิบปีหน้าโตสิบห้าปีต่อไปโตสามสิบต่อไปจะไปโตสี่สิบ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันด้วยความที่มันโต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 ตลอดเวลาเนี่ยมันไม่มีหุ้นอะไรหรอกที่มันจะโตตลอดเวลาแล้ว
อืม
อืม
มันก็ไม่มีหุ้นชนิดไหนหรอกที่มันจะขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
มันก็มีจุดจุดจบของมันตามไซเคิลธุรกิจของมันแค่นั้นเอง
อืม อืม อืมอืม
นั้นตรงนี้ณจุดนี้เนี่ยหมอวินมองยังไงโอกาสคือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยทุกคนบอกว่าถือเงินสดกันเยอะๆ
อืม
เพราะว่าความเสี่ยงเยอะเหลือเกินมันกลายเป็นว่าจะไปหวังทำกำไรเยอะๆเนี่ยก็ยากแล้วคราวนี้มันต้องมองเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงแล้วในเชิงเทคนิคมองตลาดหุ้นปี สองพันหกสิบสอง ไว้ไงคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ผมมองเป็นกรอบนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมมองร้ายมาก
อืม
ค่ะ
ร้ายมากเพราะทุกคนตอนต้นปีสองพันสิบแปดเนี่ยโหทุกคนมองมองบูมากมากเลยแต่ปีเนี้ยปรากฏว่าทุกคนเนี่ยค่อนข้างอยู่ในโหมดระมัดระวังไม่ได้มองดีมากแล้วก็ไม่ได้มองร้ายมาก
อืม
ฉะนั้นผมก็มองว่าปีเนี้ยมันมันอยู่ในกรอบเนี่ยแหละเอ่อ
กรอบเท่าไหร่กรอบเท่าไหร่คะ
ถ้าถ้า ถ้ากลมๆก็พันหกพันเจ็ด
พันหกพันเจ็ด
พันหกพันเจ็ด
อ่ากลมๆอ่ะผมว่าพันหกพันเจ็ด
อื
อ่าลงก็คือลงอ่ะลงไม่เยอะหรอก
ม ค่ะ
ขึ้นอ่ะก็ไม่ได้ขึ้นเยอะหรอก
อืม
อ่า
อ่าผมมองอย่างนี้มากกว่า
แต่ก็คือดีกว่าปีที่แล้วพอมีพื้นที่ให้จับจังหวะทำกำไรมากกว่าปีที่แล้วหรือว่าความเสี่ยงน้อยลงกว่าปีที่แล้วไหมคะ
ผมว่าเป็นทั้งสองประเด็น
อืม
เพราะสองประเด็นคือปีปีปีที่แล้วเนี่ยทุกคนบู
ค่ะ
นะครับแล้วก็กำไรต่อกำไรต่อตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
อืม
จะถ้าจำได้คือต้นต้นปีเนี่ยมันมากกว่าหนึ่ง หนึ่งร้อยแปด
อืม
สุดท้ายมาปลายปลายปีที่เรา Hard Topic เนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่าหนึ่งศูนย์แปดเนี่ยแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็คูณ พี อี เท่าไหร่ไปที่เอากราฟ พี อี มาให้ดูกัน
อ่าอ่า
อ่า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมมองว่าสุดท้ายเนี่ยเอ่อมันก็ลดลงจริง
ค่ะ
เอ่อจบประมาณหนึ่งศูนย์หกอะไร
อืม
something เนี่ยแหละผมจำไม่ได้
ค่ะ อืม
สุดท้ายเนี่ยปีเนี้ยเริ่มต้นใหม่เพราะว่าบอกว่าปีเนี้ยประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ
จ้ะ
นะสุดท้ายปีเนี้ยตั้งแต่ต้นปีเลยก็ลด earning per share ของตลาดลงมา
อืม
เออซึ่งถ้าถามผมว่าปีเนี้ยมันถามว่า เติบโตมันไม่ได้เติบโตดีเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา พี อี ที่จะให้ตลาดตลาดที่จะให้เนี่ยก็คงไม่ได้ให้แบบ
อือหือ
ยี่สิบ เท่า
อืม
อ่าแต่คงไม่ได้ให้ต่ำเหลือแค่ สิบ เท่า
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็อยู่ใน range ประมาณนี้ครับ สิบสองถึงสิบหก เท่า แล้วก็ขึ้นอยู่คุณคุณก็คูณไปเลยว่าปีนี้
อืม
earning per share ของตลาดเท่าไหร่
โอเคแล้ว
นะครับ
อือหือ
ในใจพี่หมอวินให้ไว้เท่าไหร่คะ
ผมว่า หนึ่งร้อยสิบอะประมาณเนี้ย
ร้อยสิบ
ก็เท่าเท่าปีที่แล้วป่ะ
อืม อืมไม่ได้โตขึ้นกว่าเดิมหรอก
มันก็ไม่ได้มาก
อืม
แต่อย่าลืมนะว่าปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
base ของน้ำมันเนี่ยมันสูงกว่าปีนี้
อืม
ถูก
อืม
อืมอืม
ไหมครับอ่าแต่ปีที่แล้วเนี่ยน้ำมันเนี่ย quarter ที่สี่เนี่ยลงเร็วมาก
ค่ะ
จะเห็นว่าวันนี้ที่เรามาที่เรามาสัมภาษณ์กันเนี่ย
อ่า ค่ะ
ผลประกอบการของกลุ่ม Refinery เนี่ยออกมาแล้ว
อืม ใช่
ขาดเลยทุกคน คิว สี่ ขาดทุนกันสี่พันห้าพัน
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
แต่แต่ละตัวก็ขาดทุนกันไปเยอะแยะอ่า
อ่า
อือหือ
ฉะนั้นฉะนั้นตัวน้ำ base ของน้ำมัน
ค่ะ
ที่ที่เป็น Energy เนี่ยที่เป็น Sector Energy ที่เป็น
อืม
sector ใหญ่สุดของตลาดเนี่ยมันก็ได้บ่งได้
ค่ะ
announce มาแล้วว่าเป็นอย่างนี้
อือหือ
ฉะนั้นปีนี้ถ้าน้ำมันอยู่ใน base zone ประมาณนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงไปไหน
อ่า
อือหือค่ะอย่างปีที่ผ่านๆมามัน
อืม
อืม
เป็นเรื่องของ growth stock ก็คือหุ้นที่มันมีการเติบโต
ค่ะ หุ้นนางฟ้าทั้งหลายใช่ไหมคะพี่เหนา
เออใช่นางฟ้ายังไม่ตกสวรรค์ตอนนั้นแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
อืม ขาหักเลยไหมครับนางฟ้า
เออขาหักเลยพลังงานก็ไม่มีข้อดีอะไรแล้ว
อ่า
แล้วกลุ่มไหนคะที่มันจะเป็นกลุ่มที่เราพอจะเข้าไปลงทุนได้หรือว่าเป็นตัวที่ขับเคลื่อนตลาด
อืม
คือคือผมวางว่าตลาดตลาดอย่างที่ผมบอกว่าตลาดเนี่ยอยู่ในโซนนี้แหละพันหกพันเจ็ดมันไม่ได้ขึ้นไปไหนมากมาย
ค่ะ
ค่ะ
หรอก แล้วก็ไม่ลงไปไหนมากมายทั้งตัวที่ขับเคลื่อนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เด่นจริงๆ
อืม
มันเป็นตัวที่ทำได้อ่ากำ
เด่นด้วยอะไรคะเด่นด้วยกำไรเด่นด้วยเทคนิคอลสัญญาณบอกว่าซื้อละ
ผมว่าทุกอย่าง ผมว่าสุดท้ายมันมาหมด อย่างที่บอกว่าไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยบางคนบอกว่าเอ้ยเทคนิคเนี่ยมันก็เกิดจาก
อ่า
fundamental นั่นแหละแต่ fundamental เนี่ยบางทีมันเปลี่ยน
อืม เออ
หรือ change เนี่ย
อืม
บางทีคนรู้อยู่แค่สองสามคน
อืม
อาจจะรู้อ่ะคนรู้งบก่อนหรือรู้ว่าตัว
ค่ะ
อืม
เองทำได้ก่อนพวกนี้ก็ไปซื้อมันก็ทำให้เทคนิคมัน
อืม
change
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรเกิดก่อน มันขึ้นอยู่กับว่าอะไรเป็นตัวผลักดันให้มันเกิดก่อนกันนั้น
ค่ะ อ่า
ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นผู้บริหาร หรือเราไม่ได้เป็นคนที่รู้จริงในธุรกิจนั้น
ค่ะ อืม
อือหือ
ๆ เราก็ต้องดูสัญญาณทางเทคนิคดูว่าเป็นยังไง
อืม
ส่วนสัญญาณเทคนิคนั้นน่ะจะเป็นตัวบ่งบอกว่าจะจริงหรือจะหลอก
อืม
เราก็ต้องกลับไปดู
ค่ะ
fundamental อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง
อ่าซึ่งเดี๋ยวตรงเนี้ยค่ะพี่เนาทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเพิ่มเติม
อืม
อันนี้ได้วิวไปแล้วว่าปีนี้พี่หมอวินมองว่า พันหก พันเจ็ดร้อยพอเทรดได้อยู่ในกรอบนี้พอทำกำไรได้
อยู่ในกรอบนี้ แต่ว่าให้นำเรื่องของความเสี่ยงไว้ก่อน
ใช่
ไอ้คาดหวังที่บอกจะต้องทำกำไรได้เยอะ
เออ
มันไม่ใช่ตลาดบูมันไม่ใช่
อืม
ๆใช่ไหม
มันไม่ใช่ตลาดกระทิงที่แบบโอ้โหแบบ
ค่ะ
ปลาตรงไหน
ใส่เลย
เออ
ก็ได้หมด
แบบอืมแบบมีปลาอะไรมาก็จับหมด อย่างปีที่แล้วจับได้ปลาปิรันย่ากันเป็น
อือฮะ
เออ
กันเป็นใหญ่เลย
กัดมือ
ฉะนั้นมันอย่างที่บอกว่า
เออ
ค่ะ
ปีโอ้โหทุกคนแบบควานหาช่วงตลาดที่ growth stock เนี่ยทุกคนควานหาสุดท้ายเจอผีกันเต็มเลย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับสุดท้ายผีหลอกกันตัวกันไปหมดฉันก็อย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราจะเราจะมีความความความเสี่ยงเราต้อง
อืม ค่ะ
limit ก่อน
ค่ะ
อ่า
อย่างที่ผมบอกว่าความเสี่ยงปีนี้คือก็เล่นน้อยหน่อยไม่
ค่ะ
อืม
ต้องเล่นเยอะเก็บเงินสดไว้
อืม
สักเท่าไหร่ดีเล่นสักเท่าไหร่ดี
บ้าง ครึ่งหนึ่งก็พอ
ห้าสิบมีร้อยเล่น
อืม
อืม
ห้าสิบเก็บเก็บสดไว้อีกห้าสิบ
อืม
เอ๊ะ
อืม
อย่างนั้นเลย
เอ้า
อืม
เรา
แต่ทีนี้แต่ปีนี้มันมีเรื่องเลือกตั้งนะ
อืม
เปลี่ยนแปลงเชิงพื้นฐานของโครงสร้างประเทศไทยนะคะ มีเป็นข่าวดีไหมนักลงทุนต่างชาติก็รอที่จะแบบคนก็คาดหวังว่าเอ้ยเดี๋ยว flow จะเข้า เดี๋ยวทุกอย่างจะเรียบร้อย พี่หมอวินไม่นับประเด็นนี้เลยเหรอคะ มาเป็นประเด็นเชิงบวกมากขึ้น
ผมเฉยๆกับเลือกตั้งนะครับ
อืมอืม
มาเร็วไปเร็ว
ผม ผมไม่รู้คือคือเลือกเรื่องเลือกตั้งเนี่ยผมผมมองว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรที่ใหม่
อืม
เออแล้วก็มันก็ไม่ได้ตัวบ่งบอกว่าเอ้ยมันจะมีอะไรดีๆหรือเข้ามาหรือไม่หรือไม่จะไม่ดีเข้ามาเนี่ยผม
ค่ะ
อือหือ
ก็เลยมองกลางๆเฉย
คือมันเหมือนแค่เป็นสถิติว่าเลือกตั้งแล้วหุ้นจะดีแล้วก็มาสั้นๆ
อืม
ๆอืม
อ่าแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่ามันจะมีอะไรปัจจัยพื้นฐานที่มันเปลี่ยนอะ
อย่างเช่นคนมองว่าเอ้ยจะมีเลือกตั้ง
ใช่ไหม
อืม
โอ้ยเลือกตั้งนะเดี๋ยวต้องแบบทุกคนใครจะเข้ามาก็ได้พรรคสีไหนก็เข้ามาก็ได้สีเขียวสีส้มสีเหลืองสีแดงสีอะไรก็เข้ามาก็ได้หมดแล้วมันจะทุกคนจะต้องทำตามนโยบายแห่งชาติใช่ไหมครับเขาเรียกอะไรนะนโยบายแห่งชาติเออ
อืม อืม อืมอืม
อ่า
หุ้นกลุ่ม อี อี ซี ต้องมา
ค่ะ
ทุกวันนี้ตั้งแต่ประกาศเลือกตั้งผมยังไม่เห็นหุ้นกลุ่ม อี อี ซี วิ่งเลย
อืมอืม
เพราะว่าอะไร
นักวิเคราะห์ยังไม่ให้ value
ต้องบอกว่านักวิเคราะห์ให้ value กันไปเยอะแล้ว
ค่ะ
หรือว่า fundamental มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ให้แล้วแต่ยังไม่เกิด
demand เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
อืม
อืม
เช่นทุกคนมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวเลือกตั้งปุ๊บนะเดี๋ยวกลุ่มนักลงทุนญี่ปุ่นจีนเกาหลีจะเข้ามาซื้อที่ดิน
อืม อืม
ค่ะ
ตืดๆๆแต่ปรากฏว่างบออกมาปุ๊บอ้าวที่ดินยังขายไม่ได้เลย
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วที่ดินยังขายไม่ได้แล้วจริงๆแล้ว
อ่า
real sector ที่จะเข้ามาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
มันมันมันมีจริงหรือเปล่า
เออ
อ่า
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าเขายังอยากดูนโยบายเศรษฐกิจเราก่อนไหม
อืม
เขาอยากดูว่าใครเข้ามาก่อนไหมจะมีผลกระทบกับต่อธุรกิจเขาหรือเปล่าหรือเขาอยากดูทรัมป์กับสีจิ้นผิงดูก่อนไหมว่า
อืม ค่ะ
มันจะมีผลกระทบอะไรไหมนะสุดท้ายทุกคนอาจจะจูบปากกันแล้วก็อ่ะฉันไปทำธุรกิจในจีนก็ได้เขาก็ไม่มาไทย
อืมอืม อ่า
หรือเกิดว่าฉันมาไทยแล้วแล้วแล้วหลีกเลี่ยงภาษีได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เป็นประโยชน์ตรงนั้น
แต่ฟังจากหมอวินเหมือนไม่มีอะไรที่มันมีความชัดเจนเป็นข้อสรุปสักอย่างหนึ่งเนาะ
ผมผมผมถึงบอกว่าเล่นน้อย
มัน มันถึงแบบเล่นน้อยดีกว่าเพราะแบบดีก็ไม่รู้ดีจริงใช่ไหม
อืม
แย่ก็ไม่รู้มันแย่ถึงสุดขนาดไหน
แต่ผมว่ามันไม่ได้แย่ถึงปีที่แล้วที่แบบโอ้โหความเสี่ยงเปิดขนาดนั้นที่
อ่าฮะ
โอเค
ชัดๆแต่มันก็ไม่ได้ดีถึงขั้นแบบว่าโอ้โหเหมือนเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนที่โอ้โห
อ่า
โอเค
ปาเป้าได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นรักษาสมดุลของพอร์ต
ใช่ค่ะ
แต่ไอ้ประเภทรักษาสมดุลของพอร์ตเนี่ยจะมีกลยุทธ์ในการเลือกกลุ่มยังไงดีนะเพราะมันต้องมีธีมกันทุกคนนะนัก
อืม
อ่าถูกต้องค่ะ
ลงทุนเนี่ย
เดี๋ยวพี่หมอวินจะมาเล่าให้เราฟังนะคะ แต่ว่าอดใจรอ เดี๋ยวรอติดตามกันได้ใน episode ถัดไปสำหรับคุยเรื่องลงทุนกับคนคุ้นเคยค่ะ
อ่า ค่ะ